โอเคครับผมกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft เช่นเคยนะฮะอยู่ Minecraft ซีรีส์ สวนสัตว์นะครับผมอยู่กับ First Oxygen เช่นเคยนะก็ หลังจากที่เขาห่างหายไปนานใน part แรกครับผม ก็กลับมาด้วยไม้
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว สองกองครึ่ง
สองกองครึ่งจำนวนหนึ่งนะครับผมก็เฟิร์ส
ฮะ
แล้วถ่านที่กูสั่งไป
นี่ไงกำลังหาให้
อ้าวเหรอโอ้ยเด็กดีว่ะ เป็นคนดีศรีวิไลจริงๆครับผมคนนี้
กูมีฐานให้เว้ย
<coughs> ใช่ไงมึงเป็นคนเอาถ่านไง
กูมีฐานให้เว้ยเอาเปล่า
ถ่านอะไรอะ
ฐานที่แบบ โดนโดนทีนี่ระเบิดดังตูม
ฮะ
ฐานสีเขียวอะ
<laughs> ฮะ
ฐานสีฐานสีเขียวอะ
เอออย่าเล่นมุกนี้ให้ใครเห็นอีกนะกูขอร้องกูไหว้แล้ว
อ่ะเดี๋ยวกูพากลับบ้านแป๊บหนึ่ง
มันไม่เก็ต
เดี๋ยวกูพาฐานกลับบ้านแป๊บ
อ๋อเข้าใจละฐานอะไรโอเคโอเคกูเข้าใจละกูเข้าใจละกูเข้าใจละ
เดี๋ยวกูพาฐานกลับบ้านแป๊บ
โอเคกูเก็ตละฐานอะไรไอ้ฐานนี้มันเดินได้ใช่ไหม
ใช่ฐานมันเดินได้มีสี่ขา
โอเคโอเค โอเคโอเคโอเคกูเก็ตละถ้ามึงพูดว่าเดี๋ยวจะพามันกลับบ้านเนี่ย <laughs> เฮ้ยบ้านเรากำลังจะเสร็จแล้วนะเว้ย
แล้วหลังจากนั้นไม่นานบ้านเราจะดังตู้มไอ้ตั้งวันใหม่
<laughs> ส้นส้นตีนเนี่ยบอกเลย มาแล้ว
ต้องต้องกันต้องกันระเบิดไหม
จะระเบิดไม่ต้องกันหรอกมันไม่มัน ต้องมีการระเบิดตุ้มตั้มกันนิดหน่อย ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้
นึกว่าต้องกันระเบิดบ้านด้วย
เฮ้ยไม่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 เราไม่ต้องกัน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  อืมเราไม่ชอบกัน
ตูม อ๋อ
อืม ชอบแบบเล่นแบบ hardcore ไง
แล้วแล้วทำไมถึงรักกันอ่ะ
รักกันอันนั้นมันคนละกันเลยบ้า
อะไร
เออมันคนละกัน อันนั้นมันกันปืน
อ่ะแล้วนี่กันอะไร
อันนี้คือกันคือการป้องกันไอ้เบ้ย ให้ตายเถอะเฟิร์สเฟิร์ส
อ๋อเหรอ ฮะ
มึงก็อยากจะเล่นได้เนาะ <laughs>
<laughs>
เฮ้ยอะไรเนี่ยบ้านประตูเป็นอะไรวะเนี่ย
จะรู้ไหม
จึ๊บ จึ๊บ โอเคแค่นี้เราก็จะได้ประตูบ้านเก๋ไก่มาแล้วครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ทุบทิ้งเลย เพื่ออะไรวะ โอเคอย่างนี้ก็ได้นี่ว่ะ เดี๋ยวเอาไอ้นี่มาด้วยเอา ไม้เบิร์ด
เอาฐานเยอะขนาดไหน
ฮะขนาดนี้ก็ขนาดนี้อ่ะ
เอาฐานเยอะขนาดไหนไม่ใช่ขนาดนี้ขนาดนี้
อ๋อเหรอ <laughs> เอาเอาเท่าไหร่ก็ได้พอที่เราจะเผากระจกให้มันเต็มบ้านเราได้
ได้ได้ได้
เออบ้านเรามันต้องสวยฟิ้งกระดิ่งแมวด้วย เดี๋ยวมาช่วยแต่งบ้านหน่อยนะเอ้ยมันลง mod เล่นมานี่ว่า
ฮะ
เอ้ย mod ไอ้นั่นน่ะที่ทำให้ให้ของมันไม่สี่เหลี่ยมอ่ะ
ลงเนี่ยเหรอ
ลง
อ๋อเออไอ ใช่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 อาร์อาร์ architect
เออแล้วมันคราฟไงวะ
ใช้ เหล็กสามอัน
อ้าวชิบหายบอก
ไม่ไม่ไอ้คราฟเป็นอะไรอ่ะเป็นไอ้นั่นปะ
โต๊ะคราฟอะ คราฟเป็นโต๊ะคราฟของมันอะ
ฮะ เออว่ะคราฟไงวะ
อ้าว <laughs> เหี้ยต่างคนต่างคราฟไม่เป็นแล้วทีนี้
เอาเว็บ
วันนึง
เว็บ
โอเคได้ขั้นบันไดขึ้นไปชั้นสองแล้วโอ้ย มึงโปรไม่ได้เฟิร์ส
โปรเหี้ยอะไรอ่ะเหมืองข้างบ้านก็มีคลิปที่กูอัดก็มี
โอ้โหโคตรโหด เอาซะกูอึ้งเลย
ยังไม่หมดด้วยกูขี้เกียจ
โอ้ ยังไม่หมดอีกนะ เออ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 เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอไป
มัน มันเยอะเกินพี่เกียจขุด
หาใบไม้ก่อนใบไม้ไม้โอ๊กมึงว่าสวยปะ
ใบไม้โอ๊ก
เออใบไม้ไม้โอ๊กอะ
กูว่าไม้เบิร์ดสวยกว่าปะ
ใบไม้ของไม้ ชิบหายละ frame rate ร่วง
เออนั่น แหละ ใบไม้
frame rate ร่วง
เก็บสิครับ
ไม่คลิปเดี๋ยวมันก็เสียงไม่ตรงกับภาพอีกอะ
อืม
ไม่เป็นไรหรอกโอเคเดี๋ยวเขาไปตัดแม่งเลย
ตัดแม่งออก
เออตัดไม่ออกเสียดายเสียดาย
<laughs> คือถ้าเกิดมันไม่ตรงอย่างที่หนึ่งแล้วมันจะไม่ตรงยาวเลยล่ะ
อืมใช่ถ้ามันไม่ตรงที่หนึ่งมันไม่ตรงยาวเลย
ไม่น่าจะเป็นแล้วมั้งยังเป็นอยู่อีกเหรอ
ไม่รู้นี่ก็พูดเดาๆไว้ไง
แก้มาแล้วนี่
เออรู้รู้รู้ อันนี้ เราจะแต่งบ้านยังไงดีวะ ว่าเราเอา
ก็แค่ไปหาแหวนมั่นมาแล้วก็มามั่น แล้วค่อยตัด
แต่งบ้านโอเคครับเข้าใจครับผม <laughs> มุกหาเลยวะเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยมุกหาเลยวะเนี่ย เฮ้ย
มุกไม่หา พาทุกคนเครียดเลยนะฮะ
เออกูเนี่ยเครียด <laughs> ทำกูงง เดี๋ยววะ ชึบ โอเคได้หีบแล้ว
ฮะได้เลยนะ
สอง หีบหีบ
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
ได้ยินเป็นไรเนี่ย
ได้ยินไม่หยิบไง
อ๋อได้ยินไหมหีบ
แค่ฟังไม่ชัด
สาธุขอให้มันจริงอะ <laughs> ขอให้มันจริงอะไอ้เหี้ยขอให้มันจริงนะ อ่ะ
อ่ะ
มึงก็เอาใส่ไว้ในหีบดิ
เอาเหล็กมาให้
โอ้โห ใส่หีบใส่หีบโอเคนี่มาก แหมพนักงานเรานี่ดีเหลือเกินนะ ปะเฟิร์ส
เนี่ยพี่โบ๊ทตอบมาแล้ว
รอบนี้ต้องใช้ไม้เบิร์ดเยอะว่ะ
สองคลิปแล้วนะครับผม
สอง
คลิปที่แล้วพี่โบ๊ทก็ตอบคลิปนี้พี่โบ๊ทก็ตอบ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไร พี่โบ๊ทตอบว่าอะไร
เป็นไง ไอ้เหี้ยกูร่วมด้วยกูอยากขายยาว
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพูดออกคลิปดิ ไม่ได้ไม่ได้โถ่เอ้ย
สรุปแล้วอ่าซีรีส์นี้ไม่แน่พี่โบ๊ทอาจจะมาร่วมด้วยนะครับผม
ใช่ซีรีส์นี้พี่โบ๊ทอาจจะมาด้วยนะครับผม
แต่อาจจะมาประมาณแบบ part ที่สิบเอ็ด part เดียวแล้วเราก็จบคลิปเลย
เออใช่มามาตอนจบคลิปอ่ะเออมาตอนจบซีรีส์อ่ะมาเป็นผู้ใหญ่ในพิธีปิด
ปกติมันมีแต่ผู้ใหญ่วิธีเปิดไอ้เหี้ยที่วิธีปิด
<laughs> เออนั่นแหละเฮ้ยตัดไม้เบิร์ดช่วยหน่อยต้องการ สามชุด
ไมเบิร์ด
อืม เยอะเลยอ่ะ
เอาเบิร์ดไหนเบิร์ดนกเบิร์ดธงชัยเบิร์ดเม็ก
<laughs> กูจะด่ามึงไงดีวะ <laughs> ไอ้เหี้ยกูจะด่ามึงไงดีวะ มึงมีเบิร์ดนู่นเบิร์ดนี่เลย ทุบทุบเนี่ยกูได้ชุดหนึ่งแล้วเย้แล้วเราจะไปสร้างแล้วเราไปจะแล้วเราจะจับตัวไหนมาก่อน
อ่า
เออมึงจะเดี๋ยวกูต้องไปลง
นั่นดิ
mod ไอ้นี่ว่ะ mod craft guide มันเขียนว่า guide craft ไม่ใช่เหรอวะ
ได้ได้ได้ ครับไกด์ C R A F T แล้วก็ G U A I ไอ้ G U I D E
เขาอ่านสลับกันไม่ใช่เหรอ
มันอ่านจากหน้ามาหลังถูกแล้วไอ้สัตว์ <laughs> แต่แปลแปลจากหลังมาหน้า
เอาละ เออเออเออแสดงว่า mod สอนวิธีการ craft เออง่ายๆเดี๋ยวต้องไปหาลงก่อนว่ามันจะได้จับสัตว์มาได้ง่าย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 ๆ
ได้มาสอนวิธีการ
เออมันจะได้จับสัตว์ง่ายๆนะครับผมแล้วก็สัตว์ใน mod นี้ไม่น่าจะต้องให้อาหารด้วยนะครับมันก็ ใช่ไหม
ไม่รู้ไม่เคยเล่น
อ้าว โหขอบคุณสำหรับความรู้นะครับผม
ขอบคุณสำหรับทุกเสียงที่โหวตให้นะครับ
ใช่ครับขอบคุณมาก ชิบหาย
หุย
เฮ้ยเฟิร์ส มึงทำอะไรอยู่เนี่ย
เอียง ขุดแร่
ขุดแร่ ไปสร้างไปหานั่นนี่หน่อยดิ
หาอะไร
อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรนะไอ <coughs> ไอดินร่วนอะกรวดกรวดอะ
อ๋อกรวด
ก้อนกรวดอะเออเออก้อนกรวด ต้องการกรวดเยอะๆเลยจะมาทำเป็นถนนหนทางเฮ้ยมันเวอร์ชันนี้มัน
กรวด บนถนนหนทางอะไร
เอ้ยเวอร์ชันนี้มันทำได้เลยนี่ว่ะ
ทำได้เลยเหรอ
เอาพลั่วไปคลิกขวาที่พื้นไง
อ๋อใช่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 
เออเออ
นี่ไง ทดลองอ้าววางผิด
เออเดี๋ยวใช้วิธีนั้นก็ได้วะ จะได้ง่ายง่าย
อ่าสวยงาม
อะไร
เฮ้ยแต่กวดมันเท่กว่าป่าวะ
เออกรวดมันสวยกว่านะ เอาไหนอะ
ได้ได้เดี๋ยวหาให้กวดดีกว่ากวดดี
เอากรวดก็ได้เออเอากรวดก็ได้
ไม่อ่าตรงที่ที่ไม่มีก็ใช้เป็น
ผม
<laughs> พวกเอา
โอ้บ้ามันต้องใช้อันเดียวกันจะได้สวยๆเว้ย
ไม่แล้วก็ค่อยมากบไปเรื่อยๆไง
เออ หลา
อืมอึ่งอ่างก็ได้
ฮะ อ๋อกบไอ้เหี้ยคนตีนแหละ <laughs> ทำไมพวกมึงเล่นมุกมันไม่คิดจะปรึกษากันเลยวะ บางเฟิร์สเฟิร์สเฟิร์ส
ฮะ
ต่อไปนี้เราจะเล่นมุกอะไรเราต้องจดมาก่อน
อ๋อทำแบบเวลาเล่นกับพี่โบ๊ทใช่ไหม จดสคริปต์ก่อนได้ได้
เออ เออต้องสคริปต์ก่อนเหมือนกับกูแพ้ เออมันก็ต้องสคริปต์ไว้ก่อนไง
<laughs>
เออเหมือนกับที่เราทำสคริปต์ที่ต้องให้กูแพ้เออเหมือนกันเหมือนกัน
เหรอ
เออ เออเออที่ผมแพ้ไม่ใช่เพราะอะไรนะไอ้เหี้ยสคริปต์ล้วนๆเลย เออมันเป็นแค่สคริปต์เราเตรียมกันมา เราเตรียมกันมา
ส่วนสคริปต์ที่ ส่วนสคริปต์ที่สองนี่คือพี่นีฟใช่ไหม
เออใช่
เอ้ยไม่ใช่พี่นีฟดิหรือพี่นีฟวะเออพี่นีฟถูกแล้ว
ใครวะ
ทีนี้ไงไอ้
<laughs> ไอ้เหี้ยเริ่มสับสนแล้วมึงอ่ะ
รักกันรักกันรักกันคนรักกัน part สอง
อ๋อรักกัน โอเคโอเคใช้ได้ทั้งนั้นอ่ะ
รักกันไว้
โอเคเดี๋ยวขอวางไอ้นี่ก่อนนะครับไอ้ ดิน พ่วงวัสุธา what the fuck ไม่ใช่ละ ทุบดิ เดี๋ยวมันต้องเอาดินมาวางตรงนี้แล้วโอ้โหว่าเสียไม้เยอะมากเลยนะทำบ้านอย่างเงี้ย วางปรึบครับเอาไว้เลย อัดคลิปเกมโยอย่าเพิ่งมายุ่ง <laughs> แม่กูไอ้เหี้ย เออไว้หันละแม่เดี๋ยวไปเอาไปกิน ซื้ออะไรมาวะไปกินข้าวก่อนได้ไหมเนี่ย ไปเลิกแคทไปไปไปแยกย้ายแยกย้าย ไม่ใช่ละ
เอาให้จบกันเถอะ
ปึ๊บอ้าวชิบหายวางผิด ปึ๊บ โดดวาง โอเคเฟิร์ส
เอากวด กวดกวดถึงไหนอ่ะถึง
<coughs>
เอ็น พี ซี เลยไอ้ถึง
กรวด ก็เอาประมาณสักไม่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 เดี๋ยวจะทำเป็นแบบสวนสัตว์ไงตรงหน้าบ้านอ่ะ
อ๋อ
ก็จะทำเป็นทีละคอกทีละคอกเดี๋ยวใครปลูกต้นไม้ไว้วะ
กูกู
มึงปลูกไว้เหรอไอ้เหี้ย อยู่ดีต้นไม้โตต่อหน้าต่อตากูตกใจเลยนึกว่าแมปบั๊ก
จะได้ไม่ต้องไปขุดไกลไง
อ๋อตัดตัดไม่ใช่อย่าใช้คำว่าขุดดิ ไม้มันใช้คำว่าตัด นี่ว่าขุดไกล เพิ่มเพิ่มเพิ่ม
อ่ะ เอ้ยใส่ไว้ในกล่องดีกว่า
เฮ้ยช่วยทุบดินออกให้หน่อยดิ
แป๊บนึงเอากวดใส่ในกล่องก่อน
เออช่วยทุบดินออกให้หน่อย
ได้ ได้กวดมากองครึ่ง
โอ้โห น้อยจังวะ
กูหามาได้แค่นี้เปล่าวะ
มันมีเท่านั้นน่ะ
อย่าเรื่องมากดิ
ครับขอโทษครับผมจะไม่เรื่องมากแล้วครับ
<laughs> ช่วยอะไรนะ
มึงมึงมาช่วยทุบดินออกได้เนี่ยตรงบ้านเนี่ย
ได้ได้ได้
มันมีเด็กแก๊งหนึ่งมันมาปาดินใส่บ้านเราเนี่ย
มันมีแต่ปลาหิน
<laughs> เอ้ยนี่มันมีปลาดินใช่ไหมครับมันเป็นบล็อกไงมันสามารถปาได้ เออ
อ๋อ
ทำไมกูลงมาต่ำจังวะ
อย่างที่มึง live stream อย่างที่มึง live stream พังบ้านเด็กปะ
เออนั่นแหละเหมือนกับกู live stream เอามึงดูดูดูด้วยเหรอ
ก็กูทักเฟซลงไปแล้วบอกรอกูด้วย
เอาเหรอ
กูรอกูไปวันรอให้เสร็จก่อน
ไม่รู้ โอเคเรียบร้อยนี่คือสภาพบ้านที่ เหมือนบ้านนะ
ได้ เขี่ยๆขึ้นมา
เฟิร์ส เฟิร์สเฟิร์สเหมือนบ้านนะ
ฮะ ใช่เหมือนบ้านมากเลย
เออเหมือนบ้านนะไม่ใช่บ้านนะเหมือนบ้านเฉยๆอะ
เหมือนบ้านเฉยๆนะครับ
เออมันเหมือนบ้านเฉยๆแต่มันไม่ใช่บ้านน่ะ เอาต้องการถ่านครับผม ถ่านอ๋อนี่ไงเจอแล้วแล้วก็แท่งไม้เดี๋ยวเรามาทำไฟติดในบ้านนิดหน่อยนิดหน่อย ท็อตวางวางแล้วก็วาง ปักทุกที่ที่เราต้องการครับผม ปึ๊บปึ๊บ
แล้วเราต้องแล้วเราก็ต้องการทุกที่ครับผม
เออนั่นแหละแล้วก็ปักแม่งทุกที่เลย
<laughs> เราเราต้องปักทุกที่
โอเคแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จยังไม่เรียบร้อยนะครับเราต้องมาทำชั้นบนต่อเพราะ
ได้กดมาอีกยี่สิบ
ชั้นบนนี่เราจะทำเป็นห้องนอนนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้เฟิร์สนอนข้างล่างคุณนอนข้างบน
ได้เลยครับผม
เออดีมากครับผม เอ่อปุ๊บอ้าวไม่ได้วะ <laughs> เดี๋ยวทุบทุบทุบโป๊ะแตก ประมาณไหนดีวะประมาณ อ่ะประมาณนี้ก็ได้อะ ประมาณนี้แหละ โอเคเรียบร้อยแล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง
เดี๋ยวกูมานะไปทุบเตียง
เพิ่งเคยสร้างบ้านเป็นไม้เบิร์ดครั้งแรกเลยนะ
เดี๋ยวกูมาไปทุบเตียงแป๊บ
เออเออฝากเอาทุบเตียงมาด้วย
ได้ได้ได้
เฟิร์ส
ฮะ
กูเพิ่งเคยสร้างบ้านแบบนี้เป็นครั้งแรกเลยนะเว้ย โอ้โหสร้างบ้านแบบนี้เพราะออกซิเจนล้วนๆเลยนะเนี่ยถ้าไม่มีออกซิเจนมาทำซีรีส์นี้ร่วมนี่ไม่ได้สร้างนะแบบเนี้ย
เกี่ยวอะไรกูวะ
เป็นไงปรบมือดิ
ขี้เกียจ
อ้าวไม่ปรบมือให้กูอีก เฮ้ย เออดีมากอื้อหือ เหมือนหมานะเราเนี่ยสั่งอะไรก็ทำ
เด้อดังเด้อเด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อเออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
กล่าวสวัสดีพี่โบ๊ท
เออ เออ
กราบสวัสดี
เออ
ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผม
พี่โบ๊ทด้วยนะครับที่เข้ามากลางคลิปกูด้วย
อะอะไรอ่ะทำอะไรอยู่
<laughs>
<laughs> ถ่ายคลิปอยู่พี่
แคสเกมอยู่เหรอ
แคสเกมอยู่พี่
แคสเกมอะไรวะ
เออ เออซีรีส์อ่าสวนสัตว์ไง
ซีรีส์พี่ซีรีส์
ซีรีส์สวนสัตว์ซีรีส์เลยวะ
ก็ที่พี่โบ๊ทบอกเล่นด้วยอ่ะ
อ๋อ
เออที่พี่โบ๊ทบอกเลยอย่าพูดในคลิปนะอย่าพูดในคลิปนะ
อ๋อ เฮ้ยกูกูต้องการที่จะอยู่ในซีรีส์เนี้ยกูชอบ
เออ อ๋อชอบซีรีส์นี้ด้วยใช่ไหม
เออกูอยากกูอยากได้อย่างนั้น
อ๋ออยากได้ก็จัดไปจัดไป
เออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะพัดหน้ามาโผล่โอเคแคปไว้ก่อนแคปไว้ก่อน
<laughs> โอเคเดี๋ยวพาด้ามาโบ
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขึ้นไปรอเนี่ยในบนดาวพระศุกร์
ได้ได้พี่ได้ได้
โอเค
เดี๋ยวแคทรอเดี๋ยวแคทรอ
อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับผมซับแนวผมด้วย
อย่าลืมกดติดตามช่อง
อะไร
channel พี่โบ๊ทด้วยนะครับ
<laughs> มา มาไงวะ
ไม่ไม่เราก็แคสกันแทบตายอันนี้มาขอ <laughs> ขอซับกันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
ขอซับ
โอ้โห ไม่เรื่อง
อยากดูผมฆ่าเว็บนะครับผมรอเลย
อืม
เอาพี่มาเดี๋ยวพี่มา
โอเคพี่พี่พี่ปกติก็เออเออนั่นแหละไปไป
จุ๊บ จุ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปเรียกขนหน้าแข้ง
โอเคพี่ครับ มาไงวะ <laughs> มาไงวะ
เฮ้ยเวฟบ้านมึงคือไหนวะ
โอเค ฮะ
บ้านหลังที่มึงเอาเตียงวางไว้
อยู่ข้างบนมึงอะ หาดีๆดิ หาดีๆหาดีๆ
กำลังดูอยู่
จะมีอยู่จะมีอยู่ เราต้องหาดีๆแล้วนาทีนี้นาทีทอง ปรึ๊บ ออกมาแล้วก็แยก
ใช่หลังนี้ป่าวะ
เสร็จปั๊บใช่ป่าวะเวอร์ชันนี้มันครับงี้ป่าวะ
ไม่ได้ หลังนี้ป่าวะไม่ใช่
ไม่ใช่
หลังนี้ป่าวะ
เฮ้ยเฟิร์ส
หลังนี้ป่าวะ ฮะ
เวอร์ชันนี้ครับไม้นั่นยังไงอะ
คำไม้อะไรอ่ะ
รั้ว อ๋อ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
อ๋อ ไม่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 เหมือนไม่เหมือน
มันเพิ่มไม้แพลงเข้ามาใช่ป่ะ
อืมไม้ด้านข้างมาใส่ด้วยโอ้ยเพิ่มเยอะแยะจังวะ
แล้วกูหาบ้านมึงไอหาไอ้นั่นมึงไม่เจอ
อ้าว
เดี๋ยวกูหาเตียงแป๊บนึงมองหาอยู่
งั้นมึงก็ฆ่าแกะมาเลยก็ได้
ไม่อ่ะกูเพื่อทรัพยากร
โอ้โหเบิกทรัพยากรไอ้คนดี โถไอ้คนดี คนดีเหลือเกินนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขอร้องคนดีอย่าโทรหาพี่ได้ไหม
อะไรวะ
ที่เมื่อคืนนั้นให้เบอร์ไป
อืมครับ
อยากบอกสามไว้พี่เมาจริงจริง
<laughs> มันร้องอะไรของมันเนี่ยโอ้
เพลงใต้เพลงใต้
อ๋อถามกูไหมกูรู้จักหรือเปล่า
ก็มึงไม่รู้จักไงกูถึงได้ร้อง
เอออ่ะกูยอม
<laughs>
โอเคครับเราได้บ้านมาแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราจะกั้นห้องตรงนี้แต่งบ้านนี้หน่อย
มึง มึงได้บ้านแต่กูหาเตียงมึงไม่เจอ
ก็ฆ่าแกะใหม่เลย
เปลืองทรัพยากร
เหี้ยดิ มึงเปิดทรัพยากรมึงหาฆ่าแกะไม่ได้วะ ต้อง
หาแกะไม่เจอ
<laughs> ต้องเลือกทีละอย่าง
เฮ้ยเจอแล้ว
เออ
แม่งแอบไว้ซะลึกเลย
มี อะไร <laughs> เออมันลืมบอกเออลืมบอกว่ามันอยู่ลึก
กูก็แค่เข้าประตูบ้านไป แล้วก็ เห็นว่ามองว่าในบ้านไม่มีอะไรแล้วกูก็เดินออก
โอ้โห
แต่แม่งเสือกไปแอบไว้หลังบล็อก
<laughs> กูไม่กูลืมลืมลืมบอกลืมบอก
เฮ้ยกูเจอฐาน
ไหนบอกว่ามึงเป็นคนเอาถ่านไงมึงต้องเอาถ่านมาให้หมดนะเฮ้ย
กูไม่เอาถ่านถ่านตัวนี้กูไม่เอา
อ้าว ตอนแรกเอาอยู่ไม่ใช่เหรอ
เอาถ้าเกิดมึงเอามึงวิ่งไปเลยนั่นน่ะอยู่ฝั่งโน้น เฮ้ยไอเวฟ
เออเออ เฟิร์สเฟิร์สเดี๋ยวเฟิร์สมันพัง
ซาตาน
map ได้นะ
ซาตาน ซาตานเข้าบ้าน
เฟิร์ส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  เฟิร์สถอยเฟิร์ส โอ้โห ไอ้เหี้ยแดงแป๊ดเลยเฟิร์ส ไอ้เหี้ยสีแดงสดเลยมึงเอ้ย
กูไม่อยู่แล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สลุกก่อนลุกก่อน เออต้องทำอย่างงี้ดิ เอาเถอะเอ้ยไปมึงนอนข้างล่างมึงนอนข้างบน เออดีมาก เป็นไงโอ้โหเตียงสองชั้นโคตรเฟี้ยวอีบ้าเออเออเฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สช่วยเฟิร์ส
เดี๋ยว
เดี๋ยวหัวกูทะลุ
มึงพลาดเองนะ มึงพลาดเองนะ
เออกูกูกูเอาไว้ที่เดิมแล้ว กูไม่เอาไปแล้ว โอเคโอเค
เฮ้ยไหนดูซาตานหน่อยซาตานเป็นไงบ้าง
ซาตาน โอ้โหมันพัง map มึงยับนักบอกตรงๆ map มึงจะตั้งพังแน่นอน map มึงพังแน่นอน เดี๋ยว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 มีกระจก โอเคสิบสี่อันเนี้ยผมที่เราต้องการ
เฮ้ยมันเจอ ดาบกูเจอดาบกูเจอดาบดาบ
ดาบอะไร
ดาบดาบ
เออมึงวิ่งเข้าไปบวกดิวิ่งเข้าไปบวกดิ
ดาบดาบ
ลองลองลอง
มึงตาย
เออลองลอง
กูไม่บวกแล้ว
ลองเฟิร์ส
ไอสัตว์
เฟิร์ส
มึงเห็นตัวเขียวๆไหม
<laughs> อย่าไปกลัวเฟิร์ส เฟิร์ส ไปพร้อมบวกแล้วเฟิร์ส เฮ้ยเผื่อได้ของดีเอ้ยเฮ้ยทำไมมีไฟเหมือน
กูมาแล้ ว
Ghost Rider ด้วยเฮ้ย
บวก creeper ก่อนเลย ไม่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 
เอ้ยโอ้โหเดี๋ยว
ไม่ตายมันไงล่ะมึงโอ้ไอ้เหี้ยลงน้ำแป๊บร้อน
เอ้ยเดี๋ยว ดับไฟ ดับไฟดับไฟดับไฟอุ้ยต้นไม้ไฟไหม้เฮ้ยเฟิร์ส
ช่างร้อนแรงซะเหลือเกิน
เฟิร์สต้นไม้ไฟไหม้ เฮ้ยมึงไม่สงสารต้นไม้เหรอวะ เฮ้ยเฟิร์สต้นไม้ไฟไหม้
กูก็อยากสงสารนะแต่อันนี้กูหายขวานกูหาย
เฮ้ยมึงก็ชิบหายแล้วต้นไม้ไฟไหม้เอ้าเออไม่จริงอ้า ต้นไม้หัวโล้นเลยสัตว์ อันนี้เอาไปไว้เป็นอนุสาวรีย์เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขวานกันรู้สึกว่าจะเก็บขวานไว้ในกล่อง
อนุสาวรีย์ต้นไม้ครับผมอืมเป็นอะไรที่เฟี้ยวเหมือนกัน โอเคเปิด
เดี๋ยวเงาะเลยนะ
จะเข้าอยู่ แต่ว่าอันนี้เอากระจกมา
<laughs> สวัสดีต้นไม้
จะใส่ <laughs> ต้นไม้หัว เออต้นไม้แบบ
เฮ้ยเวฟ กูมีหัวใจเว้ย
ฮะ อะไรเฮ้ย drop อะไรเมื่อกี้มัน drop อะไรอะ เฟิร์ส ฮะ อ้าวเฟิร์ส เฟิร์ส เฟิร์สเฟิร์สเป็นไรเฟิร์สไอ้เหี้ยเฟิร์สบอกกูค้าง เฟิร์ส เฟิร์สเพื่อนอย่าเป็นไร อ่าโอเคครับผมก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้เล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะจ๊ะโอเคครับขอบคุณทุกคนมากครับผมที่รับชมลาก่อนสวัสดีครับแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องออกซิเจน ข้างล่างคลิปด้วยนะบ๊ายบายไปละ ไอ้เฟิร์สแม่งอยู่ๆหลุดเฉยเลย <laughs> ไอ้เหี้ย สงสัยคอมจะบินไอ้บ้าเอ้ยให้ตายเถอะซาร่า